สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนย้อมสีเสื้อเนาะโอ้โหดูสิคะ เราจะมาสอนย้อมสีเสื้อกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเนาะเราก็ต้อง เอา หม้อปรุงยามาก่อนเนาะแล้วเราก็ เอา สี เขียว สี ส้ม สี เหลือง สีชมพูแล้วกันเนาะ แล้วเราก็เอานี่ค่ะ น้ำค่ะ โอเคเนาะเราก็วาง หมวกเสื้อกางเกงรองเท้านะ โอเค แล้วเราก็ ใส่น้ำลงไปชึบ เสร็จแล้วเราก็เอาสีเขียวใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ พอเราเสร็จแล้วเนาะเราก็ต้องเอานี่ค่ะ ชุดเกาะหนังเนาะชุดเกาะอันอื่นไม่ได้นะ ต้องเป็นชุดเกาะหนังเท่านั้นนะคะ โอเคแล้วก็เอากางเกงกดไปลงน้ำเลย จะเห็นมันเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ตรงมือเราเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ เทียบกับอันแบบนี่ไงมันเป็นแบบนี้แล้ว เทียบกับอันธรรมดานะคะ กางเกง ฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราย้อมสีก่อนหมวกเอาเป็นสีเขียวละกันนะเสื้อเป็นสีส้ม ละกันเนาะอุ้ยเสื้อเป็นสีเหลืองดีกว่า แล้วก็ โอเคมัวละค่ะ กางเกงก็จะเป็นสีชมพูเนาะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะสวยไหม โอเคเนาะ สวยเนาะ สวยเดี๋ยวเราเอานี้มา ทุกคนอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเทียบกันเนาะอันนี้เป็น หมวก เกาะกางเกง ทุกคนดูนะอันนี้ เป็นอันธรรมดานะนี่อันธรรมดานะคะ
ไปแม่กุ้งมาซื้อแก็บตังมามีกันไหม
นี่เป็นอันธรรมดาก็จะเป็นเกาะหนังแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะย้อมสี
ไปแม่กุ้งมามีนะ
สวย แต่เราชอบเป็นสีเนี่ยอุ้ยสวยมากๆเลยค่ะทุกคน สอนแล้วนะ
ถ้าเขาต้อง
คือเราจะย้อมสีอะไรก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีสีแล้วนี่ ตอนนี้เรา จะสร้างแมปนิวทุกคนถามว่าโลกเรียบเอามาจากไหน ในเกมคราฟแมนนะคะ เดี๋ยวลบโลกนี้ไปก่อนเนาะนี่นะคะกดตรงนี้เนาะแล้วมันจะมี Survivor กับ Creative เนาะถ้าเราอยาก Creative เราก็ครีเอทีฟแล้วเราไปโลกเรียบ หรือว่าถ้าเราอยาก survival แล้วเรากด เนี่ยโลกเรียบนะคะ มันก็จะต้องเป็นครีเอทีฟเท่านั้นเนาะเพราะโลกเรียบมันต้องครีเอทีฟอันอื่นอ่ะมัน survival ก็ได้ครีเอทีฟก็ได้ อันนี้ก็ survival ก็ได้ครีเอทีฟก็ได้ แต่อันนี้ต้องครีเอทีฟเท่านั้นนะคะ survival ไม่ได้เลยเนาะเรากดอันปกติมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เนี่ย ครีเอทีฟแล้วมันก็จะมีตรงกลางใช่ไหมแล้วเป็นครีเอทีฟถ้าเราอยากโลกเรียบแล้วก็กดตรงอันที่3นะคะแล้วเราก็กดไปเลย นี่ก็เป็นโลกเรียบนะคะ ถามว่าถ้าใครอยากหาหมู่บ้านเจอใน หมู่บ้านในโลกเรียบก็พิมพ์คำสั่ง นะคะ พิมพ์คำสั่งตามหาหมู่บ้านเนาะ ใช่แล้ว
แม่เลี้ยงน้อย
เราจะมาสร้างบ้านให้ดู
หน้าไม่เขาติด 600กับ700
สร้างบ้านในโหมดครีเอทีฟนี่มันง่ายมากๆเลยทุกคน ง่ายมากๆ บ้านเป็นบ้าน NPC แล้วกันเนาะทุกคน เป็นบ้าน NPC อะ บ้าน NPC ที่มันชอบพูดว่าโง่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 แบบนี้ทุกคน โอเค เสร็จแล้วอ่ะล้อเล่น ไปสร้างต่อสร้างต่อ ชึบ บ้าน NPC ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วบ้าน NPC จะไม่หลังคาไม่เรียบนะทุกคน หลังคาไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะ มันจะเป็นข้างบนอะกลวงๆอะ ใช่แล้ว ก็จะมีแบบ เดี๋ยวเราจะทำของเหมือนหมู่บ้าน NPC เลยนะทุกคน ชึบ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  แล้วก็จะต้องเอาบันไดไม้
เข้าก็ขึ้นก่อนเลย
เบิร์ดเหรอ ชึบชึบชึบ
นั่นไม่เด็ด
มามี ชึบ ฝีมือการสร้างบ้านก็ ไม่ขนาดนั้นนะทุกคน แต่ก็ได้อยู่แหละ ฝีมือการสร้างบ้านอะ โอเค ให้วางบันไดกับหัวแบบนี้ โอเค ก็ดูดีอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปชมตัวเองเฉย โอเค แล้วก็วาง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 นะ ประมาณนี้นะทุกคน ชึบ ทำเป็นเล่นไปก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เราไงสวยไม่ใช่บ้านล้อเล่นสวย สวยมาก บ้านหลังนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ คุณพระเจ้าช่วยกล้วยทอด คะ ฉันภูมิใจนำเสนอบ้านหลังนี้นะคะ ใครซื้อบ้านบ้างคะ เดี๋ยวฉันขายบ้านนะ
นี่มันเอาไปโจม
ล้อเล่นเราไม่ขายนะ เราอุตส่าห์สร้างด้วยแรงด้วยใจ โอเคอันนี้เราก็จะทำเป็น สแลบละกันนะคะ สแลบสแลบ สแลบ สแลบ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 ไว้สแลบไอ้ ไม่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  โตโบเดซากาตุ อาอูลาอูลาอู
แม่มันบอกเขาใจ
โอเค
เดี๋ยวนี้เดือนแสน
เงียบ เงียบเงียบ โอเค
แสนไปส่งสักยากกันอ่ะ
เย็บ โอเคได้แล้วทุกคน
เดือน 5,000 ป่ะ
หมู่บ้าน NPC นะ เหมือนบ้าน NPC เลยเนาะ
แสนเดือน 5,000ป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลุงฟอน เนี่ย
ป่าไปซื้อหัว
โอเคทุกคน เราก็ได้แล้วนะ โอเคโอเคแป๊บนึง
เราเบื่อไว้
แป๊บนึง
ส่ง
หาประตูบ้านก่อน
5 เดือน
โอเค ประตูบ้านก็ตรงนี้เนาะ โอเค บ้าน NPC ก็ต้องมีนี่
เอาไว้ส่งเลย5 เดือนเลย
จัดเต็มให้เหมือนบ้าน NPC ที่สุด
6 เดือน 7 เดือนก็เกิดทะลุ
มีกระจกหน้าบ้านไหม ไม่มีเนาะ มีแค่
ก็เราขาย
ในบ้าน
เกิดหมูนี้ดับหมูนี้เกิด
ชึบ
หมูนี้ก็เป็นคืน
ชึบ แค่นี้นะ บ้าน NPC ก็จะมี
มันก็ง่ายมา
เฟอร์นิเจอร์แค่นิดเดียวก็จะมีแค่เตียง แล้วก็มี
ก็
กล่องเนาะ
งง
เตียงตรงเนี้ย จำได้ แล้วก็กล่องก็จะเป็นประมาณเนี้ย
ต้องซื้อ 2 ตัว50,000
ใช่ ใช่เลย แล้วก็จะหมู่บ้าน NPC ก็จะมีแบบบางอันนะ มีนิดเดียวเนาะ มีของบางอย่างอะ
หนึ่งส่งได้7 ปี
บางอย่างก็ดี บางอย่างก็ไม่ดีนะ บ้าน NPC อะ โอเค แล้วก็จะ สุ่มดรอปเนาะ เราเคยได้หมู่ เคยได้ หมู่บ้าน NPC ที่
ตัวนี้เกลียดไปแล้วเนาะ
มีเพชร
ทีนี้ยังหากันอยู่อันนี้ให้ไป
รู้ไหมทำไมเราต้องวางแบบนี้ เพื่อที่ แล้วเราก็ มันจะได้เหมือนหมู่บ้าน NPC ไงที่แบบของมันจะกระจายกันอยู่ในกล่องนะทุกคน ใช่ ของมันจะกระจายกันอยู่ในกล่อง ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ บ้าน NPC อ่ะ แต่บ้าน NPC นี่ ทางเข้ามันต้องด้านนี้นี่หว่า
ถ้าว่ามันมา
บ้าน NPC ก๊อป เรียนแบบ โอเค ทุกคน
ถ้ามันมาให้ใส่ดอกนะ
เราจะตกโลกไปด้วยกัน ถือเพชรตกโลก ไป ตกโลกไปด้วยกันทุกคน ว้าย ตกโลก อุ้ย my god โอ้
มือให้โกใส่ดอกใช่ไหม
ยตกโลก บ๊ายบาย